ถ้าเกิดว่าเรากำลังมองหาหุ้นปันผลเด็ดๆ สักตัวในไทยเพื่อถือยาวๆนะครับ ผมว่าชื่อของ TISCO เนี่ยต้องเด้งขึ้นมาในหัวเป็นชื่อแรก ๆ แน่นอน แต่เคยสงสัยกันไหมครับว่า ในภาวะเศรษฐกิจที่มันเอ่อผันผวนแบบนี้ ป้อมปราการเงินปันผลที่ใครๆ ก็เชื่อมั่นเนี่ยมันยังแข็งแกร่งจริงหรือเปล่า วันนี้เราจะมาเจาะลึกหาคำตอบไปพร้อมกันครับ ใช่เลยครับ ในวงการนักลงทุนเนี่ย TISCO ไม่ได้เป็นแค่หุ้นธรรมดาธรรมดานะ แต่เขาได้ฉายาว่าเป็นถึงราชาแห่งเงินปันผลของกลุ่มการเงินไทยเลยทีเดียว ซึ่งไอ้ฉายานี้เนี่ยไม่ได้ได้มาเล่นๆนะครับ แต่มันคือตัวตนของบริษัทนี้จริง ๆ ที่จ่ายหนักจ่ายจริง และที่สำคัญคือจ่ายสม่ำเสมอมาตลอด และนี่แหละครับคือคำถามสำคัญที่สุดของการเจาะลึกในครั้งนี้เลย คือเมื่อพายุเศรษฐกิจมันยังโหมกระหน่ำอยู่หนี้ครัวเรือนก็ยังสูงปรี๊ดแถมยังมีกฎเกณฑ์ใหม่ๆของทางการเข้ามาอีก แล้วบัลลังก์ของราชาองค์นี้จะสั่นคลอนหรือเปล่า TISCO ยังน่าฝากผีฝากไข้ไว้เหมือนเดิมไหม โอเค งั้นเรามาวางแผนการเจาะลึกครั้งนี้กันก่อนนะครับ เราจะเริ่มจากการสำรวจดูกันก่อนเลยว่าบัลลังก์ของ TISCO เนี่ยมันกำลังสั่นคลอนจริงไหม จากนั้นเราจะไปล้วงลึกถึงเครื่องจักรทำเงินของบริษัทกัน แล้วค่อยไปส่องดูเกราะป้องกันทางการเงินว่าแข็งแกร่งแค่ไหน ก่อนจะชี้เป้าความเสี่ยงที่ต้องคอยระวัง และสุดท้ายครับ บทสรุปว่าหุ้นตัวนี้มันเหมาะกับใครกันแน่ ประเด็นแรกเลยครับ บัลลังก์สั่นคลอนจริงเหรอ คือต้องยอมรับเลยครับว่าตอนนี้เนี่ยโดนรุมจากทุกทิศทุกทางเลย ทั้งสภาพเศรษฐกิจที่ยังไม่ฟื้นตัวเต็มร้อย ปัญหาหนี้ครัวเรือนที่ยังน่าเป็นห่วง แล้วก็กฎเกณฑ์ใหม่ๆ ที่เข้ามาคุมเข้มขึ้นเรื่อย เอาละแต่ก่อนจะไปไกลกว่านั้น เราต้องมาทำความเข้าใจหัวใจของ TISCO กันก่อนครับ ว่าเขาหาเงินมาจากไหนกันแน่ ผมใบ้ให้ว่า นี่ไม่ใช่ธนาคารแบบทั่ว ๆ ไปที่เราคุ้นเคยกันนะ แต่เป็นโมเดลธุรกิจที่ อืม ฉลาดแล้วก็น่าสนใจมากๆครับ TISCO เนี่ยเขามีโครงสร้างเป็นเหมือนกับยานแม่ หรือที่เรียกกันเท่ๆว่า holding company คือบริษัทแม่เนี่ยไม่ได้ลงไปทำธุรกิจเองโดยตรงนะครับ แต่จะคอยถือหุ้นในบริษัทย่อยทางการเงินอีกที ข้อดีของมันก็คือ โอ้โห คล่องโตสุดๆ บริหารความเสี่ยงได้ง่าย แล้วก็ไม่ต้องไปบ้าคลั่งเร่งโตเร็วเกินไปจนเสี่ยงล้มด้วยครับ ทีนี้เรามาดูสัดส่วนรายได้กันบ้าง ตรงนี้แหละครับที่น่าสนใจ จะเห็นเลยว่ารายได้เกือบ สาม ใน สี่ หรือราวๆ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยมาจากดอกเบี้ย ก็คือการปล่อยกู้นั่นเอง ส่วนที่เหลืออีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ก็มาจากค่าธรรมเนียมต่างๆ ซึ่งก็ถือเป็นส่วนที่สำคัญมากๆเหมือนกัน แล้วเงินพวกนี้มาจากไหน มาดูฝั่งดอกเบี้ยก่อน พระเอกหลักเลยนะฮะ ก็หนีไม่พ้นสินเชื่อเช่าซื้อรถยนต์ ทั้งรถใหม่รถมือสองเลย TISCO เนี่ยเขาเก่งเรื่องนี้มากๆ แล้วก็มีอีกตัวชูโรงที่เรารู้จักกันดี ก็คือสมหวังเงินสั่งได้ ที่เจาะตลาดจำนำทะเบียนรถ ส่วนฝั่งค่าธรรมเนียมก็มาจากพวกการขายกองทุนรวม ขายประกัน แล้วก็บริการด้านหลักทรัพย์ต่างๆ ครับ เอาละครับ รู้แล้วว่าทำธุรกิจอะไร ทีนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะมาเจาะกรอบเข้าไปดูข้างในกันบ้าง ว่าสถานะการเงินของป้อมปราการแห่งนี้เนี่ยมันแข็งแกร่งสมคำร่ำลือจริงหรือเปล่า มันจะมีคำถามหนึ่งที่นักลงทุนหลายคนคาใจมากเลยในช่วงที่ผ่านมาว่า เอ๊ะทำไมกำไรมันลดลงนิดหน่อยล่ะ ทั้งๆที่ก็ยังเห็นว่าปล่อยกู้ได้เรื่อยๆ มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ คำตอบก็คือ นี่เป็นความตั้งใจของบริษัทเองเลยครับ TISCO เขาเลือกที่จะตั้งสำรองหนี้เสียเพิ่มขึ้นเอง พูดง่ายๆก็คือยอมให้กำไรลดลงนิดหน่อย เพื่อกันเงินสดสำรองเอาไว้เผื่อต้องเจอพายุเศรษฐกิจในอนาคต เหมือนกับกระรอกที่รีบตุนลูกนัดเอาไว้ก่อนที่ฤดูหนาวจะมาถึงนั่นแหละครับ เป็นการเดินเกมที่รอบคอบมาก แล้วถ้าถามถึงความสามารถในการทำกำไรล่ะ ตัวเลข อาร์ โอ อี หรือว่าอัตราผลตอบแทนต่อส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ยอยู่ที่ระดับสูงถึง สิบหกเปอร์เซ็นต์เลยนะ ซึ่งถ้าไปเทียบกับธนาคารอื่น ๆ ในกลุ่มเดียวกัน บอกได้คำเดียวเลยครับว่า TISCO นี่คือยืนหนึ่งสูงที่สุดแล้วครับ แล้วเรื่องหนี้เสียล่ะ เป็นไงบ้าง TISCO เนี่ยคุม เอ็น พี แอล หรือว่าหนี้ที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้ไว้ได้ต่ำมากๆครับ แค่ราวๆ สองจุดสามเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเอง ตัวเลขนี้มันสะท้อนให้เห็นถึงวินัยในการปล่อยกู้ แล้วก็การคัดเลือกลูกค้าที่มีคุณภาพได้แบบเยี่ยมจริง และนี่คือไฮไลท์เลยครับหมัดเด็ดของจริง และเป็นเหตุผลที่ทุกคนเรียก TISCO ว่าราชา อัตราเงินปันผลตอบแทนหรือ dividend yield เนี่ยสูงถึง เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ต่อปีเลยนะ แถมยังจ่ายสม่ำเสมอด้วย นี่แหละครับ หัวใจของความเป็น dividend king อย่างแท้จริง ความแข็งแกร่งทั้งหมดนี้เนี่ยมันตั้งอยู่บน สาม เสาหลักสำคัญเลยครับ หนึ่ง ก็คือความเชี่ยวชาญเรื่องรถยนต์ที่หาตัวจับยากจริง ๆ สอง คือวินัยการบริหารความเสี่ยงที่เข้มงวดมาก และ สาม ก็คือแบรนด์สมหวังเงินสั่งได้ที่แข็งแกร่งแล้วก็เข้าถึงคนได้ทั่วประเทศ แต่แน่นอนครับ ถึงป้อมปราการจะแข็งแกร่งแค่ไหน มันก็ต้องมีจุดที่เราต้องคอยระวังกันบ้าง ในส่วนนี้เราจะมาส่องหากันครับว่า อะไรคือความเสี่ยงที่อาจจะเป็นภัยคุกคามต่อบัลลังก์ของ TISCO ได้บ้าง ความเสี่ยงหลักๆ ที่ต้องจับตาดูให้ดีเลยนะฮะ มีอยู่ สาม เรื่องด้วยกัน หนึ่ง. ก็คือกฎหมายของแบงก์ชาติที่อาจจะมากดเพดานดอกเบี้ยเช่าซื้อทำให้กำไรอาจจะบางลงได้ สอง. คือราคารถมือ สอง ครับ ลองนึกภาพตามนะฮะ ถ้าราคามันเกิดร่วงฮวบลงมาเนี่ยไอ้รถที่ยึดมาก็จะขายได้ราคาไม่ดี ขาดทุนสิครับทีนี้ และ สาม. ปัญหาหนี้ครัวเรือนที่ยังสูงอยู่ ถ้าเศรษฐกิจระดับรากหญ้ายังไม่ฟื้น คนไม่มีเงินจ่ายหนี้หนี้เสียมันก็จะเพิ่มขึ้นตามมา แล้วผู้บริหารเขามองเกมนี้ยังไง กลยุทธ์ที่วางไว้นี่ชัดเจนมากเลยครับ คือเขาไม่ได้จะไปโตแบบบู๊ล้างผลาญนะฮะ แต่จะเน้นโตแบบเอาตัวรอดได้และยั่งยืน พูดง่ายๆก็คือ คุมต้นทุนให้ดี เลือกปล่อยกู้ให้แต่ลูกค้าดีๆ แล้วก็พยายามสร้างรายได้จากฝั่งค่าธรรมเนียมให้มากขึ้นเรื่อย เอาละครับ และแล้วก็มาถึงบทสรุปกันแล้ว หลังจากที่เราเจาะลึกกันมาทั้งหมดคำถามก็คือ แล้วหุ้น TISCO เนี่ยมันเหมาะกับนักลงทุนแบบไหนกันแน่ ผมว่าภาพนี้มันสรุปตัวตนของ TISCO ได้ดีที่สุดเลยครับ TISCO ไม่ใช่เรือใบเล็กที่โต้คลื่นลมแรงๆ เพื่อเก็งกำไรระยะสั้นนะครับ แต่เป็นเหมือนเรือบรรทุกสินค้าลำใหญ่ ที่ล่องไปในแม่น้ำแห่งกระแสเงินสดอย่างมั่นคง เหมาะกับคนที่ต้องการความสม่ำเสมอ ไม่ใช่ความตื่นเต้นหวือหวา แล้วถ้าไปส่องดูมุมมองของนักวิเคราะห์ส่วนใหญ่ล่ะ เขาก็มองคล้ายๆกันครับ คือส่วนใหญ่แนะนำให้ถือหรือไม่ก็รอ ซื้อตอนที่ราคาย่อตัวลงมา ให้ราคาเป้าหมายไว้แถวๆหนึ่งร้อยสองถึงหนึ่งร้อยสิบ บาท แล้วก็คาดว่าราคาน่าจะแกว่งตัวในกรอบไปอีกสักพัก ไม่ได้พุ่งแรงไปไหน สุดท้ายแล้วเนี่ยคำถามที่สำคัญที่สุดมันอาจจะไม่ได้อยู่ที่ว่า TISCO ดีหรือไม่ดีนะครับ แต่มันเป็นคำถามที่เราต้องกลับมาถามพอร์ตการลงทุนของตัวเองมากกว่าว่า ในยามที่พายุเศรษฐกิจมันยังไม่สงบแบบนี้หุ้นที่มั่นคงเหมือนป้อมปราการ และคอยจ่ายกระแสเงินสดให้เราอย่างสม่ำเสมอเนี่ยมันคือสิ่งที่พอร์ตของเรากำลังต้องการอยู่หรือเปล่า นี่คือคำถามที่ต้องกลับไปหาคำตอบกันครับ
โอเคครับ มาถึงช่วงท้ายแล้วสำหรับ TISCO ต้องบอกตรงๆว่านี่ไม่ใช่หุ้นที่เห็นแล้วจะต้องร้องว้าว หรือหวังให้ราคาวิ่งแรงอะไรแบบนั้นเลยนะ
ใช่ มันเป็นหุ้นแนวที่ดูเงียบๆ แต่พอดูดีๆ แล้วจะรู้สึกว่า เออ มันอึด มันทน แล้วก็ยืนระยะได้จริง โดยเฉพาะสำหรับคนที่ชอบเงินปันผลสม่ำเสมอ
คือถ้าใครกำลังหาหุ้นที่เอาไว้ลุ้นรวยเร็ว บอกเลยว่า TISCO ไม่ใช่แนวนั้นแน่ๆ แต่ถ้าอยากได้หุ้นที่ถือแล้วไม่ต้องมานั่งลุ้นทุกวัน ไม่ต้องเครียดกับกราฟมาก มันก็ถือว่าโคตรเข้าทาง
แม้ในช่วงที่เศรษฐกิจไม่สดใสหนี้ครัวเรือนสูง แล้วแบงก์ชาติก็ออกกฎใหม่มากดธุรกิจเช่าซื้อ TISCO เองก็ยังเลือกเดินเกมแบบระมัดระวัง ไม่เร่งโต ไม่เสี่ยงเกินตัว
ซึ่งบางคนอาจมองว่าโตช้า แต่มุมหนึ่งมันคือการรักษาเงินของผู้ถือหุ้นนะ ยอมกำไรลดนิดหน่อยวันนี้ ดีกว่าไปเจอหนี้เสียหนักๆวันหน้า อันนี้ต้องบอกว่าเป็นสไตล์ที่มีวินัยมาก
และจุดที่หลายคนชอบสุดๆ ก็คงหนีไม่พ้นเรื่องเงินปันผล คือมันไม่ได้แค่จ่ายดีปีเดียว แต่จ่ายสม่ำเสมอ แบบที่เอาไปวางเป็นฐานรายได้ในพอร์ตได้จริง
แต่ก็อย่าลืมนะครับ หุ้นแบบนี้ก็ยังมีความเสี่ยงเหมือนกัน ทั้งกฎหมายแบงก์ชาติ ราคารถมือสอง หรือสภาพเศรษฐกิจฐานราก เพราะฉะนั้นอย่าคิดว่าเป็นหุ้นปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์
สรุปง่ายๆ TISCO เหมาะกับคนที่รู้ว่าตัวเองต้องการอะไร ถ้าอยากได้ความมั่นคง เน้นกระแสเงินสด ถือยาวแบบไม่ต้องตื่นเต้นมาก หุ้นตัวนี้ก็ยังเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจอยู่
และถ้าคุณชอบคอนเทนต์แนววิเคราะห์หุ้นแบบนี้ ไม่เร่งเชียร์ ไม่อวยเกินจริง แต่ชวนคิด ชวนมองหลายมุม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องลงทุนอะไรดีไว้นะครับ
สุดท้ายนี้ขอย้ำอีกครั้งว่า คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อให้ข้อมูลและมุมมองเท่านั้น ไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุน ทุกคนควรศึกษาข้อมูลเพิ่มเติม และตัดสินใจให้เหมาะกับความเสี่ยงของตัวเอง
ลงทุนให้เข้าใจ อยู่กับตลาดให้รอดในระยะยาว แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
สวัสดีค่ะ